วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็น ตามหลักการทางคณิตศาสตร์ของตัวดับขนมไทย 16 พฤศจิกายน 2568 ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆแต่ละเมนูนะครับทางช่อง ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับเพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ในคลิปนี้นะครับทางช่องก็จะมาวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูทั้งหมด 19 เมนูในวันนี้สำหรับเพื่อนำไปวิเคราะห์ขนมไทย 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ก็เข้าสู่เมนูที่ 1 เลยนะครับ โดยเมนูที่ 1 ก็จะเป็นเมนูของอาจารย์ เรียกชื่อว่านางพญานะครับจะเป็นชุดวิเคราะห์ อัตราการรังสรรค์เมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือ โดยในวันที่ 16 ตุลาคม รังสรรค์อัตราการ รังสรรค์เมนูออกมาดับร้อยสิบหน่วยเหนือ 0 ออก 696 ผ่าน ส่วน 1 พฤศจิกายนไม่พบสถิตินะครับ ก็ข้ามมาที่ 16 พฤศจิกายน 2568 อาจารย์เรียกชื่อว่านางพญาวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับร้อยสิบหน่วยเหนือ ดับ 2 นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 1 ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 2 จะเป็นเมนูของ ท่านอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือทั้งหมด 2 ชุด สถิติ อัตราการรังสรรค์เมนูอย่างเดินดีนะครับ โดยในวันที่ 1 พฤศจิกายน วิเคราะห์การรังสรรค์เมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือ 3 ออก 989 ผ่าน สำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน การรังสรรค์เมนูออกมาได้ดับร้อยสิบหน่วยเหนือ 3 กับ 0 3 กับ 0 ในเมนูที่ 2 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 3 จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ ชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะ หน่วยเหนือ 10 กับร้อยไม่เกี่ยว โดยการรังสรรค์เมนูสถิติก็ยังเดินดี ในวันที่ 1 พฤศจิกายน วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะหน่วยเหนือ 9 ออก 898 หน่วยออก 8 ผ่าน สำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน วิเคราะห์ออกมาได้ดับเฉพาะหน่วยเหนือ 6 10 กับร้อยไม่เกี่ยว ในเมนูที่ 3 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 4 จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ ชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะ 10 เหนือ โดยสถิติการรังสรรค์เมนูก็ยังเดินดีน่าติดตาม ในวันที่ 1 พฤศจิกายน ดับเฉพาะ 10 เหนือ 5 ออก 898 10 ออก 9 ผ่านสำหรับการรังสรรค์เมนู ในวันที่ 16 พฤศจิกายน วิเคราะห์ออกมาได้ดับเฉพาะ 10 เหนือ 2 ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่ 4 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 5 จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนู ดับผลรวม 110 หน่วยเหนือ การรังสรรค์เมนูในวันที่ 1 พฤศจิกายน ได้วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับผลรวม 110 หน่วยเหนือ 1 ออก 898 8บวก9เท่ากับ 17 นะครับ 17บวก8เท่ากับ 25 เท่ากับผลรวม 5 ผ่าน สำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน วิเคราะห์ออกมาได้ดับผลรวม 110 หน่วยเหนือ 5 ในเมนูที่ 5 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 6 จะเป็นเมนูของ ท่านอาจารย์ ดับใต้คงกระพันนะครับ การรังสรรค์เมนูในวันที่ 1 พฤศจิกายน ดับตัวตรงทั้งหมด 17 ชุด ดับ 0009 1112 2122 2855 5977 7982 88 9095 9799 ออก 87 ผ่าน สำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน อาจารย์คงกระพันได้วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนู ดับใต้ตัวตรงนะครับ ก็จะมีดับ 00 06 11 12 21 22 23 35 44 48 53 55 60 66 67 76 77 84 88 89 98 แล้วก็ 99 ในเมนูที่ 6 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 7 จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ ชุดน้องแมวในตะกร้านะครับ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนู ดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ โดย 1 พฤศจิกายน วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ 6 ออก 98 10 ออก 9 หน่วยออก 8 ผ่านสำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ 2 ร้อยไม่เกี่ยวในเมนูที่ 7 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 8 จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ชุดวิเคราะห์ ดับเหนือใต้ ชุดดับท้าพิสูจน์แล้วก็ดับเฉพาะใต้ สถิตินะครับ ก็ยังถือว่ายังเดินดีมากกว่าหลุดชุดดับปักหลักเหนือใต้ก็ผ่านนะครับ ออก 898 แล้วก็ 87 ส่วนชุดท้าพิสูจน์นะครับ ดับผ่านเฉพาะชุดท้าพิสูจน์หลุดทั้งเหนือแล้วก็ใต้นะครับ ออก 87 แล้วก็ 98 ส่วนชุดดับเฉพาะใต้ก็ดับผ่านสำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน ชุดการรังสรรค์เมนูดับเหนือใต้ เหนือร้อยไม่มี 50 ไม่มี 8 หน่วยไม่มี 2 ใต้ 10 ไม่มี 7 หน่วยไม่มี 8 นะครับ แล้วก็ชุดท้าพิสูจน์ดับเหนือใต้ตัวตรงก็จะมีดับ 11 12 21 22 23 32 33 44 45 54 55 66 67 76 77 78 87 88 89 98 นะครับ ชุดดับเฉพาะใต้ตัวตรง 00 09 90 แล้วก็ 99 ในเมนูที่ 8 นะครับ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปต่อมาจะเป็นเมนูที่ 9 จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ @เปิ้ลนะครับ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับใต้ทุกหลัก โดยการรังสรรค์เมนูในวันที่ 1 พฤศจิกายน ดับใต้ 6 ออก 8 7 ผ่านสำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน เมนูอาจารย์เปิ้ลได้รังสรรค์อัตราการรังสรรค์เมนูดับใต้ทุกหลัก ดับ 8 ในเมนูที่ 9 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 10 จะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ลอีก 1 ชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์การรังสรรค์เมนูดับเฉพาะ 10 ใต้ โดย 1 พฤศจิกายนดับเฉพาะ 10 ใต้ 1 ออก 8 7 10 ออก 8 ผ่าน ส่วน 16 พฤศจิกายน เมนูอาจารย์เปิ้ลได้รังสรรค์อัตราการรังสรรค์เมนู ดับเฉพาะ 10 ใต้ 9 หน่วยไม่เกี่ยวนะครับ ในเมนูที่ 10 ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 11 นะครับ จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์เปิ้ลอีก 1 ชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์การรังสรรค์เมนูดับเฉพาะหน่วยใต้ 10 ไม่เกี่ยว ใน 1 พฤศจิกายนดับเฉพาะหน่วยใต้ 1 ออก 8 7 หน่วยออก 7 ผ่าน สำหรับ 16 พฤศจิกายน วิเคราะห์การรังสรรค์เมนูดับเฉพาะหน่วยใต้ 8 นะครับ ก็รอการประกาศผลต่อไปว่าจะดับผ่านหรือไม่นะครับ ในเมนูที่ 11 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 12 จะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ลอีก 1 ชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์การรังสรรค์เมนูดับผลรวม 10 หน่วยใต้นะครับ เมนูที่ 12 โดยในวันที่ 1 พฤศจิกายน ดับผลรวม 10 หน่วยใต้ 9 ออก 8 7 8 บวก 7 เท่ากับ 15 เท่ากับผลรวม 5 ผ่าน สำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน อาจารย์เปิ้ลได้รังสรรค์อัตราการรังสรรค์เมนูดับผลรวม 10 หน่วยใต้ 2 พิจารณาอัตราการปรุงอย่างมีวิจารณญาณในเมนูที่ 12 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 13 จะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ลอีก 1 ชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์การรังสรรค์เมนู ดับผลรวม 10 หน่วยเหนือ โดย 1 พฤศจิกายน ดับผลรวม 10 หน่วยเหนือ 5 ออก 98 นะครับ9บวก8เท่ากับ 17 เท่ากับผลรวม 7 ผ่านสำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน อาจารย์เปิ้ลได้รังสรรค์อัตราการรังสรรค์เมนูดับผลรวม 10 หน่วยเหนือ 3 ในเมนูที่ 13 นะครับ ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณสำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 14 จะเป็นเมนูของอาจารย์มีตัง จะเป็นชุดวิเคราะห์การรังสรรค์เมนูดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยว โดย 1 พฤศจิกายนดับผลรวมขอไปครับดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ 6 ออก 98 10 ออก 9 หน่วยออก 8 ผ่าน สำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 อาจารย์มีตังชุดดอกไม้สีเหลือง วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ 4 ร้อยไม่เกี่ยวนะครับ ในเมนูที่ 14 ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 15 จะเป็นเมนูของอาจารย์มีตังจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนู ดับใต้ทุกหลักชุดดอกกุหลาบสีแดงนะครับโดย 1 พฤศจิกายน ดับใต้ 2 ออก 8 7 ผ่าน สำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายนเมนูที่ 15 วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับ 9 ใต้ทุกหลักนะครับ พิจารณาการรังสรรค์เมนูอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 16 จะเป็นเมนูของอาจารย์ดาวจะเป็นชุดวิเคราะห์การรังสรรค์เมนูดับเฉพาะร้อยเหนือ 10 กับหน่วยไม่เกี่ยว ใน 1 พฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะร้อยเหนือ 041 ออก 898 ร้อยออก 8 ผ่าน สำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน เมนูที่ 16 ของอาจารย์ดาววิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะร้อยเหนือ 617 617 10 กับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่ 16 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 17 จะเป็นเมนูของอาจารย์ดั่งเม็ดทราย จะเป็นชุด วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูนะครับดับคู่ใต้แล้วก็ดับเหนือตัวตรงดับใต้ตัวตรง โดยในวันที่ 1 พฤศจิกายน ชุดวิเคราะห์การรังสรรค์เมนูดับคู่ใต้ นะครับก็จะมีดับ 56 55 65 ออก 87 ผ่าน ส่วนดับตัวตรงเหนือดับ 96 09 12 25 38 41 54 67 80 แล้วก็ 93 ออก 98 ผ่านส่วนดับใต้ตัวตรง 6170 8998 07 16 25 34 43 แล้วก็ 52 ออก 87 ผ่าน เรามาพิจารณาต่อสำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน อาจารย์ดั่งเม็ดทรายได้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาดับคู่ใต้ 49 40 90 นะครับส่วนดับตัวตรงดับใต้ตัวตรงอัตราการรังสรรค์เมนูอยู่ที่ ดับใต้ 87 96 1514 23 32 41 50 69 แล้วก็ 78 ส่วนดับเหนือตัวตรงก็จะมีดับ 9801 1427 3043 56 69 72 แล้วก็ 85 ในเมนูที่ 17 นะครับ ก็พิจารณาอัตราการรังสรรค์เมนูอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 18 จะเป็นเมนูของอาจารย์อภิโชค จะเป็นชุดวิเคราะห์การรังสรรค์เมนูดับเหนือตัวตรง สถิติในชุดนี้หรือภาพนี้หรือเมนูนี้หลุด 1 ครั้ง ในวันที่ 1 พฤศจิกายน ดับเหนือตัวตรง 1314 1630 3134 3660 6364 แล้วก็ 66 ออก 98 ผ่าน สำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ ดับเหนือตัวตรงก็จะมีดับ 0509 5152 5355 59 91 92 93 แล้วก็ 96 ในเมนูที่ 18 พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป แล้วก็เมนูที่ 19 นะครับ จะเป็นเมนูของอาจารย์เทพบรรลือ จะเป็นชุดวิเคราะห์การรังสรรค์เมนูดับใต้ทุกหลัก โดยการรังสรรค์เมนูในวันที่ 1 พฤศจิกายน ดับ 8 ออก 87 หลุดนะครับ เป็นครั้งที่ 2 ความน่าจะเป็นตามหลักการทางคณิตศาสตร์อยู่ที่ 90% ที่จะกลับมาเดินดีในวันที่ 16 พฤศจิกายน หากครั้งไหนที่หลุดนะครับสำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน อาจารย์เทพบรรลือได้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับใต้ทุกหลักดับ 4 พิจารณาการรังสรรค์เมนูอย่างมีวิจารณญาณต่อไป นี่ก็จะเป็นทั้ง 19 เมนูเพื่อนำไปพิจารณาและรังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมา ให้ได้ตัวเด่นที่สุดนะครับ หน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วยแต่ละเมนูนะครับล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์และรับชมต่อไป และขอขอบคุณในการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์ เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ตามระดับขนมไทย 16 พฤศจิกายน 2568 ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่อง MATHS TERRY นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ